กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนบ่ายตอน บ่ายประมาณสองโมงเลยพี่น้องตอนสองสามโมงสองโมงกว่า
สบายดีป่าลุง
หลังจากที่อันป้าว่ามาแต่ซื้อข้าวเหมาแล้วไปเจอหวยขูดพี่น้อง เล่นบ่ได้เสียบ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เสียบ่ได้ได้ซ้ำ ขูดใบนี้ ใบหน้าผัดถือก็เลยบ่ได้เสียเงิน แหงขูดแหงกระมวลไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย
ขูดอีหยัง
หวยขูด
นั่นแหละขูด
จากแล้ว จากแนวใดแหละหากก็เคยขูดครั้งแรก แหงขูดแหงกระมวลบ่มีอยากยา แต่บ่ได้เสียเงินพอกี่เพราะว่าขูดใบนี้บ่ถือขูดใบหน้าบ่ถือก็เลยมันก็เลยติดลบไปนำกันพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าเขาบ่บ่อยสิเสียหรือสิได้เนาะ เฮาก็มาก่อน
เฮ้ยกระเล่งเด็ก
ทางนี้ก็เคยใหม่เพิ่นมัดต่อพี่น้องมามัดเขาคือเก่ายังบ่แล้วบ่ทั่ว แต่สำหรับเกี่ยวนะจบแล้วพี่น้อง จบสำหรับมื้อเช้านี้ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แล้วแหละค่ะ
เอียงเหลียวไปท่านแล้วผู้สองสามสี่หก สี่หกสี่
แล้วเกี่ยวค่ะบ่ได้แล้วอันมัด
เนี่ย
เกี่ยวนั่นแล้วแหละค่ะพี่น้องนะเพราะว่าเซ็ตมื้อเช้านี้เป็นที่เรียบร้อย ท้องฟ้างามงาม
แดดฮ้อนฮ้อน
เมื่อวานนี่กับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แดดคักขนาด เอาหมกกินน้ำแข็งอยู่บนประเทศน้ำใส่ ออกห่อนท้องห่อนพุงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิยำน้ำแข็งอยู่ก็รอบก็รอบอยู่ แล้ว ซ้ำซองไห้มือเศร้าเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่ เหลือแต่หมัดเหลือแต่คนอะไรพี่น้องซ้ำเศร้า
ซ้ำบ่
<laughs> ซ้ำเกี่ยวเขาเด้อพี่น้อง
ฮ้อนพี่น้อง
ห่อนเลยกระเบิงในตีแดดนะพี่น้องเอ้ย
ป่านพ้นสิตกอีกพี่น้องเอ้ย
ป้าเทิงผ้าคือบ่คือเธอ
แดด ฮะ
เทิงผ้าบ่คือเหรอคนเสีย
บ่มีเมฆนะ
อืม
มันมันบ่เกี่ยว
แรดมกเต่า
แดดคักแดดแน่เทิงผ้างามกระดักกระดอเทิงผ้าสูงนั่นนี่บ่ค่อยตกดอก
โย เรื่องผ้ามันก็สู้กันซะแล้ว
ชมบรรยากาศไปนำเนี่ย
บรรยากาศร้อนๆนี่นะ
ชมบรรยากาศร้อนๆ
ใครสิอยากเบิ่ง
เบิกน้องชายมัดเขานี่แหละ
หัดหอบเดียว
ขูดหัวกับบ่เสียบ่ได้นะเฮ้ย
ฮะ
ขูดหัวกับบ่เสียบ่ได้
บ่เสียบ่ได้ได้เล่น
อยู่โตได้แต่เล่น
ได้คู่
<laughs> ครั้งแรกพี่น้องเลย
ไปแต่เกิดมันก็เคยได้คู่
ขูดเชยพอแต่เกิดฮักก็ได้ขูด
ลูกพุกพี่น้องเอ้ย ไปไปพ่อในเฮือนนั่น ทางสีเขียว
ไปซื้อข้าวเหมาน้ำเบาร่อนไปได้จังว่าไปห่อหัวขูด ปีสองพันสิบเอ็ดหน้าประว่าเรียบร้อยค่ะพี่น้องเหลือแต่ปีหน้า รอลุ้นรอส้มบัตรสิปั่นได้อพี่น้องว่าสิได้จักสอบบัตร
ไปสิได้เสียเป็ดไปกันแน่ ต้องยานเจ้าอะไรเสียเงิน
สองคนมัดว่ากับสิคนโฮมพี่น้อง จะได้ช่วยเปิดสิขึ้นเมื่อเอารถอีแตกมาแก่ลงเมื่อบัดนี้ หากระมัดได้จักไห้นี่เฮ้ย สาม หน้าเก่าไห้ชีพไห้หากระมัดได้สาม มันไห้บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยหน้าสาวไห้น้อยๆน้อย จะโฮมช่องผ่อนตะหมัดปะเฮ้ย โฮมช่องผ่อนตะหมัดปะ ท้องฟ้างามงามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แดดเป็นแดดอืม เพราะว่าสิคนมัดเขาโฮมกับพี่น้อง บัดเอารถอีแตกขึ้นมามันจะง่ายคนขึ้นคนขึ้น อีกรอบอีกเถื่อพี่น้องเอ้ยเป็นหมัดแล้วบัดนี้ ค้นขึ้นรถไถพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็เลิกโรงเรียนพอดีก็เลยลงมาค้นซอยแม่ แต่ว่าหมัดยังบ่แล้วดอกพี่น้อง ค้นใส่รถไถนำยันพ้นมาว่าบ่ได้เลยเนาะพี่น้อง แดดๆอยู่บัดมันอยากมามันก็มาได้ฝน ก็เลยค้นใส่ก่อน ยังบ่แล้วดอก น้องชายยังหมัดอยู่ <coughs> ทั้งเทิงก็ยังอีกไห้หนึ่งท่านได้มัด หน้าสิบเอ็ดสิบสองไห้เนาะมันก็บ่ได้แล้วง่ายๆพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาโดนเติบ แต่สำหรับเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง สบายดีป่ะลูกไหม
สบายดีป่าลุง
ผู้วินท่านได้เลิกบ่
ยัง
อ้าวคือมาก่อนผู้วินซะ มันแปลว่าสิคนเป็นกองแม่นไหเนาะคนมาก็คนขึ้นรถเลย ว่าทางโน้นสิมัดให้มันแล้วมื้อนี้คนให้มันแล้วทางโน้น มื้ออื่นก็ คนอีกสองไห้ตะกร้ามื้อเช้านะ ที่เฮาเกี่ยวมื้อเช้านี่แหละแล้วก็ สิปั่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อย คาดว่ามื้ออื่นสิได้ปั่นเนาะ แต่มื้อนี้นั่นเรียบร้อยสำหรับเกี่ยวพี่น้องเอ้ย กล้าแล้วค่ะปีนี้ ปีหน้าจังว่ากันใหม่เกี่ยวข้าว สำหรับนาป้าวาเด้อพี่น้องแล้วแหละค่ะปีนี้ นาหน่อยเดียวเนาะพี่น้องนาบ่หลายคือบ้านคือเมืองเพิ่นก็เลยแล้วก่อน ก็มีหลายคนแล้วที่แล้วแล้วก็มีหลายคนที่ยังบ่แล้ว สองไห้ว่าสิเกี่ยวเกี่ยวมื้อเช้านี่ว่าสิมัดเลย เพิ่นใหม่เพิ่นว่าบ่มัดก็อย่างมื้ออื่นจังมัดแล้วก็ ปั่นเลย แต่ได้ยินเขาเจ้าว่าฝนสิเข้าอีกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองบ่ อ่าถิ่มน้ำก็บ่ทัน รถทันได้จอดซ้ำมันก็ถิ่มขึ้นแล้วลูกสาวก็ได้ เฮ้ยแต่อย่าไปหยัดใส่เที่ยวเดียวเบิดใด มันไกลเพื่อสิฮอดบ้าน จากหน้าสาวลงไปก็บาไกลพี่น้องเอ้ย ผู้ ดีใจจังค่ะพี่น้องเกี่ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่คนกับ ปั่น โอ้งานใหญ่ยังรออยู่พี่น้องตากเขา ตากเขาที่เฮาปั่นมื้อนั่นแหละบ่ทันได้ตากพอมัด บ่ทันได้ตากพอสอบ ได้สี่สิบกว่าสอบนะ มันเป็นข้าวพ้นห้ำ อืม มาสิไปมัดต่ออีกก่อนพี่น้อง ยังบ่แล้วยังอีกไห้หนึ่ง แบกเอาย่างนะแบกเอาย่างนะมาโฮมกันละแบกเอา บ่จบบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเรือรถไถเขาเจ้า
ขอแห้งเลย
ได้เอารถเข็นมาอยู่เอา
มันเบา
ไผสิไปแบกได้อันเนี้ยน่ะน่ะ
ไอ้
มึงว่ามันเบาสันบ่
มันก็บ่ทอของหอบหนึ่งดอก
โอ้ย อย่าขึ้นโลนั่นน่ะลงมาอีร้อยลงมา สมามักแท้เป็นลิงเป็นข่างนะบ่
ปันกัน น้องหนัก
เฮายาเฮานะสามารถพอ
แบกเอาคนละหมัดสองหมัดมันก็เบิดแหละเขาเจ้ายังไห้เดียวพี่น้องมันเรือรถไถ ก็เลยเอารถเข็นขึ้นมาอยู่เอา รถเข็นก็เรืออีก มัดเอาพุละมัดแบกเอาบัดนี้ ถือว่าเป็นจบเป็นการจบอยู่โน่นพี่น้อง อยู่โน่นเบิดเรียบร้อย ป้ามันสิแบกขึ้น
พอดีกระดูกขางมันโหมกันเลย
แบกเพื่อสิหอดเปลี่ยนกัน จบเลยเด้อค่ะพี่น้องคนทางโน้น ใส่รถไถลงไปกับเรือ คันสีเอาขึ้นมาอีกเที่ยวหนึ่งบัด มันกระเทินเนาะพี่น้องก็เลยเอารถเข็นขึ้นมาเอาแล้วก็แบกเอา ยังแต่ซองไห้อยู่ลุ่มพุ่นละพี่น้องเอ้ยบัดนี้มื้ออื่นพุ่นละจังสิได้มัด ลงมาเด้อลงมาเด้อจากใบไม้นะชุบย่านบ่พีพี่ภาษานะลงมาแม่ พี่พี่ภาษานะเขาเผาใหม่ๆอ่ะลงมาเด้อ ตัวผู้วินกับกระถินหน่อยกับพี่น้อง พากันอันขึ้นหมักกกหมักคามอีกเลย ตัวผู้วินกับกระถินหากมาแต่โรงเรียน
โอ้ยแดดเป็นเมื่อ
มาฮอนนี่ก็สิขอปิดคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อ รอรุ่นรอส้มว่าปะว่าสิปั่นเขามื้ออื่นสิได้จักสอบ นั่นนี่ก็ขอ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปะว่านำเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีอยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ